ครับ สวัสดีครับพี่น้อง หลายๆ หม่องหลายๆ ที่คือ บ้านผู้ใหญ่น้อยบ่น้อครับ บ้านผู้ใหญ่น้อยทางพี้ล่ะครับ บ้านเหล่าหลวง ตำบลเมืองทอง อำเภอบ้านดุง อุดรครับ ฝนตกครับ เบิดมื้อเท่าค่ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับ วันที่ 20 ที่ 20 กุมภาครับ วันอาทิตย์ เบิดมื้อเท่าค่ำครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังตกยังรินอยู่ครับ หนาวหนาวหนาวพี่น้อง เฮ้ย บ่เคย นี่ครับ ป่านนี้ครับ เบิ่งโลดครับ พุ้น เห็นตั้งแต่เสื้อกันหนาวผ้าพันคอ เฮ็ดหยังครับบาดนี้ พุ้น จักหนาวบ่หนาวแล้ว พี่น้องเอ้ย พุ้น จนได้ดังไฟฝิงครับ มันก็แตกคักแท้ถ่าน โอ้ย โตโตโต โอ้ย หนาวหนาวหนาวพี่น้อง สภาพอากาศคันคือจังซี่นี่ เฮ้ย เย็น หนาวจ้อยๆ ตอนนี้เวลาก็เท่าใดแล้วน้อนี่ เกือบทุ่มแล้วล่ะครับ 18 นาฬิกา 20 นาทีครับ หนาวอัศจรรย์เลยพี่น้องเอ้ย คันใจบ่เกินร้อยนี่บ่กล้าอาบน้ำครับ ข้าวมาจี่สิบ่ดีบ่โทษบ่นี่
เอา มื้อเว็นก็ยังกินแล้วข้าวจี่น่ะ
ห่วย
สิกินรอบสองบ่ข้าวจี่
โอ้ย เอาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ หนีจากกองไฟบ่ได้ดอกหนาว เมนูมื้อนี้ก็ อ้าย แม่นหยังแน่เนาะ นี่ครับ กินผู้เดียวคือเก่าล่ะครับ คั่วกุ้ง คั่วกุ้งฝอยบ้านเฮานี่ครับ คั่วกุ้งฝอยบ้านเฮานี่แหละครับ อันนี้ก้อยครับ อันนี้ก้อยกุ้ง อันนี้ก้อยกุ้ง อันนี้คั่วกุ้ง มานี่ผักครับ นี่ผักกระโดนน้ำครับ ผักกระโดนน้ำ เอาห่อกุ้งครับนี่ หรือกินกับก้อยกุ้งครับนี่ นี่ นี่ผักกระโดนน้ำ อันนี้ก็เป็นหมากแข้งครับ โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง แก้หนาวจักหน่อยเนาะครับ แล้วก็มาจาดบาดนี่ กุ้ง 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 กุ้งครับ กล้องกับบบอันนี้ โอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็เอาผักกระโดนนี่ครับ ผักกระโดนน้ำ กินกับครับ ไข่บักแข้งพร้อม โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย มาครับ มาหนาวๆ ครับ ขั่วกุ้ง แจ่วกุ้ง กินผู้เดียวครับ ผักกระโดนน้ำครับ เข้ากันมับ บักแข้ง มันก็แจ่วถ้วยเก่าตั้งหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ครับ นะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง ยังมีคลิปติลงอยู่ครับ <laughs> เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนำกันครับ สวัสดีครับ กินข้าวครับ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งครับ หนาวก็หนาวพี่น้อง